สวัสดีครับคนดูวันนี้ผมมาเล่นแบบที่มีชื่อว่าเชนนะครับ <coughs> เกมหนีฆาตกร นักจิต นะครับผม เริ่มกดเพลงเดียวกดเพลงกดเพลงรอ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 เซิร์ฟเวอร์โหลด เฮ้ยผมมาเล่นตอนไหนเล่นเมื่อวาน หรือเปล่าวะ skip ดิ <sighs> น้อยกูกรีดแต่เป็นเจ้ารางวัลอะ skip ต่อ โอ้โหยังแหลกเลย กดแล้วกด F กดไฟฉาย โคตรแหลกอ่ะ เกิดมากูอยากเจอดิ WSG ว่าไง เฮ้ย เฮียเนี่ย กูหลอน เออดูผมลืมถอดหูฟังให้อ่ะไม่เป็นไรใช่ไหม มีคนตาย145โอ้โหประตูเป็นรูเลย ใครอัดประตู พื้นลื่นพื้นลื่น นี่ โอ้ยชีวิตเราจนกว่าจะเช้า ไม่รู้ว่าเขาให้โหวตอะไรกูไม่โหวตทั้งนั้น อ๋อเตะเหรอเตะคนไม่เตะไม่เตะไม่รู้ไม่รู้ไม่สี่ไม่สี่ นี่อันนี้คุ้นๆนะคนดู เนี่ยร้านขายของ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไม่ไม่เสียงไม่อยู่ทางนี้เสียงไม่อยู่ทางนี้เสียงไม่อยู่ทางนี้เพื่อน เพื่อนอ้าว จ้า โอ้ยไอ้เชี่ยมันวิ่งมาเจอเฮ้ย เออวิ่ง โอ้ยมองไม่เห็นทาง เฮ้ยมองไม่เห็นทาง เออ ตาย Respawn สามองไม่เห็นทางนี่ กลับมาแล้วกลับมาแล้วเมื่อกี้เอาแมปเข้ามาแล้วเผลอไปกดกันตั้งค่าเหี้ยแล้วกดออกไม่ได้ อันนี้กดออกไม่เป็น เออ ไฟใครอ่ะ เฮ้ยไฟเพื่อนโอ้โหเพื่อนแต่งตัว โคตรตึงมีชุดเกราะด้วย เขาดูดิมันมีชุดเกราะ มีชุดเกราะมีแว่นอะไรเอ่ย เศษเหล็ก สู้ไหวเหรอถ้าสู้ไหวไปกับเราไหม พื้นมันเลื่อนเลยวะ เจ็ดเพื่อนมีนาฬิกาด้วย เอ้า ชิบ เพื่อนคนนี้ยังจะให้กูเอาไปสู้กับอะไรอ่ะ มาปึ้ง นู่นเนี่ยที่จุดเกิดของฆาตกรด้วย โอ้ ตื่นเต้นว่ะจะได้สู้กับฆาตกรเหรอ กดมั่วๆกด F กดตีกด F กดตีอ่ะสองอย่างอ่ะ โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ คอยดูหลังให้เพื่อนนะครับ เออ ใครที่รู้เกี่ยวกับเกมนี้ก็บอกได้นะคนดูผมไม่ค่อยรู้ เดินตามพวกนี้ปลอดภัย เหรอวะ เดี๋ยวก็เจอแล้ว ผมอยู่กับ52วันกับ500วันใช่ไหม โอ้ขออภัยในการเสียงฝนตกด้วยนะครับพอดีบ้านฝนตก เออ เชนเหรอคุณเห็นเชนไหมใช่ไหมเชนใช่ไหมภาษางั้นอ่านไม่ออกเดาๆไปก่อนแล้วกันนะเชนเห็นไอ้นี่ตอบโน มันจะพุ่งมาด้านหลังกูไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยตกใจเสียงมีด เฮ้ย บิด โบแบทาพาทูพาทา อืม เดินตอบแบบเย็นชา ไปบอก ไหน I see it ฉันเห็นใช่ไหมฉันเห็นมันใช่ไหม นานฉันเห็นมันแล้วทั้งอย่าง แบบแบบ เราจะแตกกลุ่มกันไหม ช้าตอนไหน No no เสียงอะไรอ่ะเสียงใครใส่ของหรืออะไรอ่ะ เนี่ย I don't know ว่า IDK I don't know ไม่รู้ IB ใช่ไหม เออ IBK ดิ มีฟันให้ กูโดนเข้าหลังอ่ะคนเดียว นี่เจอไฟฉายกูฟาดทงเทงทงเทงเอ้ย เวล20หัวเหลืองอ่ะ เวล17เวล3ไม่จำกัดอ่ะ มันแปลไทยให้ช่างมันละกันขี้เกียจไปปรับ อ๋อกด Q ดบกด Q หลบไม่ใช่ดบหลบหลบหลบ ซุปอ่ะ สองหน้าเพื่อนเลย โอ้โห ตาสว่างเลยทีนี้เอาไฟฉายทะลุหน้าเลย เออว่าไปกับไอ้พวกนี้น่าจะรอดด้วยคอนโด เชื่อมา เคารพฉันเพราะฉันสูงสุดไงล่ะเอออ่ะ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  เฮ้ย ผมว่ามันอยู่แถวๆนี้แน่นอนแหละฆาตกร เพราะผมเข้ามาในเมืองแล้วเนี่ย เข้ามาในพื้นที่มัน เฮ้ย นี่ไงไอ้ตีนบอลตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยที่มึงไปเหยียบแล้วมันออกมาเนี่ย หรือมันเกิดเองวะคนโดผมไม่รู้นะ แล้วก็ตุตาโปกะละกะละละ อ้าวไอ้ชิ้นมีไมค์กันเนี่ยเหรอ ฮัลโหล มีไมค์เนี่ยที่เราไม่บอกกันเลย <laughs> แอดกูมา หาต่อ เออนี่เราสำรวจไปแล้วไม่ใช่เหรอจะไม่ผิดนะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย อืมฟันให้ นี่ไง จับทางเป็นเล่นแนวนี้บ่อย เฮ้ย กับดักเนาะพวงมาลัยรถ เจ็ดอาหนอ ทำไมเจสันทำไมเชนไม่เดินมานี่เหรอ ไอหัวเหลืองให้ของไว้ เสียงฝนดังอ่ะ เสียงฝนอาจจะดังนิดนึงนะคนเดิม ผมว่าขอโทษได้นะกันนะ เมื่อไหร่ตอนเช้าอะ หมดอินฟรีเหรอ หมดกลางคืนทั้งคืนเลยเหรอ เฮ้ยเอาไฟฉายไปตาม โอ้ ดูทรงคงไม่เจอ ไอเชนแล้วเนี่ย เฮ้ยตกใจ มันไม่มีใครตายเลยสี่คนในเซิร์ฟ ห้องโถส้วม รู้สึกมีอะไรตามมา ห้องนี้เข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้ามากับใครไม่รู้เนี่ย แล้วผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคนดู ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย